ค่ะ แตงโมพารวยก็ขอสวัสดีเอฟซีสายบุญทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ แตงโมพารวยก็สิมาตามแนวทางของปู่ตาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าล่ะค่ะ แนวทางของวันที่
23
ค่ะ 23 มีนาคม 2566 เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ แนวทางของปู่ตาเฮาค่ะ จะไปจะมาจั่งใดสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ อาหารกลางวันเนาะค่ะ เฮาก็จั่งไปติดตามพร้อมๆ กับแตงโมพารวยเนาะค่ะ ว่าปู่ตาสิให้แนวทางกับลูกกับหลานไปจั่งใดค่ะ พี่น้องเอฟซีสายบุญเฮาก็เตรียมสมุดปากกาไปพร้อมกับทางช่อง จะได้จดตัวเลขไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ แตงโมก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกผู้ทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมรับฟัง ที่ก็เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งทางช่องแตงโมเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆ กับแตงโมพารวยค่ะ
ครับ สวัสดีครับแม่ครู
ค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีเอฟซีสุผู้สุคนเนาะค่ะ อยู่ทางบ้านเนาะค่ะ กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ สิเป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย เสี่ยเอกพารวย ณัชชาพาโชค ไอซ์พารวยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็คือวันที่ 24 นะคะ เตรียมงานแล้วนะคะ บายศรีเพิ่นก็สิมาจัดในมื้อนี้นะคะ 24 วันที่ 25 ก็สวดพุทธาภิเษกเนาะ แม่นบ่ แล้วก็พร้อมกับนั่นล่ะค่ะ บวชชีพราหมณ์ แต่ว่าเริ่มจักโมงนี่ก็บ่ทันได้ถามหลวงปู่
ตอนแลง บ่รู้ว่าจะ
เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นให้มาลงอันนั้น
ตอนแลงวันที่ 25 บวชตอนเช้าวันที่
เพราะว่า
26 สึก
เพราะว่าเพิ่นจะมาบวชชีนะพี่ลูกตานะ
เออ บอกเพิ่นเข้ามาโลด เพราะว่าช่วงเช้าปู่ว่าให้เพิ่นมาลงรายชื่อ ลงทะเบียน ลงรายชื่อ สวดพุทธอภิเษกก็อาจจะแม่นมื้อตอนแลงแม่นบ่
ตอนแลง
เออ สวดหมดคืน
กลางคืน หมดคืน
หมดคืน
มื้อนี้เพิ่นก็ฝากมาซื้อให้ปู่ 5 โล
เพิ่นก็ใครว่าผู้ใดอยากมาร่วมได้เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นงานใหญ่หายากเนาะค่ะ เพราะว่าฉลองศาลาการเปรียญ ให้ว่าหลาย ซั่วสิได้เนาะ สร้างศาลาผู้ลางคนหาลางวัดก็เป็น 10 ปี 5 ปี ซั่วสิได้ฉลอง อันนี้แสดงว่าปู่ลาวให้แม่ครูได้สร้างแป๊บเดียวเนาะค่ะ ปีเดียวแล้ว <laughs> พร้อมกับเฒ่าปู่เวนนะคะ ก็ย้อนสายบุญเนาะค่ะ ก็ย้อนสายบุญ บุญหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมานะคะ แม่ครูก็ได้ไปเฮ็ดไปสร้าง ให้ว่าเป็นตัวแทน เป็นสะพานบุญให้เอฟซี ให้อีพ่ออีแม่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างนะคะ ถือว่าเฮา ได้ร่วมบุญกัน สำเร็จเสร็จสิ้นก็คือท้าวกุเวรพร้อมกับฉลองศาลาการเปรียญ แล้วก็ถวายกุฏิสามหลังนะคะ ถวายกุฏิให้ว่าร่วมกันไปนั่นแหละค่ะ เป็นงานใหญ่ค่ะ ตลอดมื้อตลอดเว็นเนาะค่ะ มื้ออื่นก็คือวันที่ 25 บวชชีพราหมณ์ วันที่ 26 ก็บวงสรวงใหญ่นะคะ บวงสรวงใหญ่ แล้วก็ฉลองศาลาการเปรียญ ก็ได้แม่ทองแปน พันบุปผา พร้อมกับหมอลำหัสดีนะคะ หมอลำหัสดี ลำกลางเว็นเด้อค่ะเด้อ ลำกลางเว็นวันที่ 26 ที่วัดป่าบ้านมืด บ้านแมดนะคะ บ้านแมด บ้านมืดนะคะ ตำบลสำพร้าวค่ะ จับ GPS มาเลยค่ะ ตำบลสำพร้าว อำเภอเมืองค่ะ ค่ะ วัดป่าบ้านมืด ฉายาปู่เททอง แม่ครูหอมหวนสิเขียนป้ายติดอยู่หัวสะพานนั่นล่ะค่ะ อยู่ใกล้ๆ นั่นล่ะ ผู้ใดผ่านมาเนาะ มาทางเนี่ย มาทางถนนใหญ่ แล้วก็เลี้ยวเข้ามา คันมาทางขอนแก่นเฮาก็เลี้ยวทางขวาเนาะ คันมาทางหนองคายเฮาก็เลี้ยวทางซ้ายเนาะค่ะ หม่องสี่แยกไฟแดงสำพร้าวเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขี่เข้ามาได้แล้วก็เลยสะพานมาจักหน่อยก็สิมีป้ายวัดป่าบ้านมืดค่ะ ยามกลางคืนก็มีมหรสพครบงาน ก็มีไอ้นิด สาธิต ทองจันทร์ รุ่งโรจน์ เพชรธงชัย ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ชุดใหญ่นะคะ นักร้องเป็น 10 เนาะค่ะ ค่ะ มาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะ พร้อมกับไอ้นิดลาวว่าลาวทักมาแล้วค่ะ วันที่ 26 ก็สิมาร่วมงานยามกลางเว็นนำค่ะ สิมาร่วมงานบวงสรวงนำเนาะค่ะ ช่วงกลางเว็น กลางคืนจั่งพบพ้อไอ้นิดอีกนะคะ ขึ้นเวที เวทีชุดใหญ่นะคะ ก็ขอเชิญให้ว่าอีพ่ออีแม่สายบุญอยู่ไกลอยู่ไกลมาได้เนาะค่ะ ต่างจังหวัดมาได้ค่ะ มาพักอยู่หอพักก่อนก็ได้เนาะค่ะ จั่งเข้าไปค่ะ ก็ถือว่าเฮาได้ร่วมบุญ เป็นบุญใหญ่เด้เนาะ คันบ่ได้นั่นอีหลีก็บ่ได้มีโอกาส เทิงเฮ็ดผ้าป่าลอยฟ้าเนาะค่ะ ผ้าป่าลอยฟ้านำหลายอย่างค่ะ จั่งมาเบิ่งนำกัน มื้อนี้ สอยดาวก็หลายค่ะ รางวัลใหญ่มีค่ะ บ่แม่นมีแต่ตะแคร่เด้ รางวัลใหญ่มีฮอดเครื่องซักผ้า <laughs> ค่ะ ถือว่าเฮาเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะค่ะ ไปชมบรรยากาศ มื้อนี้ก็อาจจะเข้าไปวัดเนาะค่ะ แม่ครูก็สิเข้าไปวัด ไปเบิ่ง ไปดูแลว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสฮอดไสแล้ว อันใดขาดเขินแด่ก็ไปเบิ่งเนาะค่ะ ห้องน้ำห้องใน ต่อฟืนต่อไฟ ฐานพระแม่ครูก็เฮ็ดเรียบร้อย ป้ายก็เรียบร้อยนะคะ ค่ะ จั่งมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งนี่ล่ะผลงานที่แม่ครูพาลูกพาหลานได้เฮ็ดได้สร้าง อีพ่ออีแม่ได้เฮ็ดได้สร้าง มีโอกาสก็มานะคะ มาอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับแม่ครูนะคะ เสริมสร้างบารมีนะคะ นิมนต์ปู่บาดนี้ รายชื่อก็คืออันนี้เพิ่นฝาก ใส่คำมันนี่ ที่เพิ่นฝาก อันนี้เพิ่น สายบุญเนาะค่ะ เพิ่นมาตั้งแต่มื้อเช้านี่เนาะค่ะ มามื้อวานนี่นะคะ ค่ะ แม่นางเมา อายุวงศ์เนาะค่ะ เพิ่นถวายปู่ 300 แม่ครู 200 ยิ้ม 100 แตงโม 100 นาคน้อย 100 กระต่าย 100 ขาเหียน 100 บ่รู้ลายเสีย ผู้ใดตายอาจารย์ปู่ถามว่า
ผู้ใดตาย
เออ ชื่อกระต่ายนะ
โอ้
กระตา
โอ้ ลืมใส่ไม่เอก
เออเออ
ค่ะ
เลยกระตาตายอะซั่น บัดนี้นาคน้อย อันนี้ขาเหียน แล้วก็กระต่าย บัดนี้แตงโมเนาะค่ะ อันนี้ให้แตงโม ในของคุณนางเมา อายุวงศ์เนาะค่ะ อันนี้ก็นางธัญญากร คำอินนะคะ ถวายปู่ 300 แม่ครู 200 ยิ้ม 100 แตงโม 100 ค่ะ ยิ้ม แล้วก็นาคน้อย แล้วก็เหียน แล้วก็กระต่ายคือเก่า แล้วก็แตงโมเนาะค่ะ ความเก่ามีสามคนเนาะค่ะ อันนี้นางทองปุ่น ภาสีค่ะ ถวายปู่ 620 พร้อมดอกกุหลาบห้าดอกนะคะ แม่ครู 300 ยิ้ม 100 แตงโม 100 คือเก่า ยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
แตงโม บัดนี้ก็นาคน้อย คือเก่าเนาะค่ะ นาคน้อย ขาเหียน แล้วก็กระต่ายคือเก่าเพิ่นล่ะ <laughs> ค่ะ เพิ่นมาแต่มื้อเช้านี้เนาะค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ติดค่ะ หลายผู้หลายคน แม่ครูขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับเอฟซีสายบุญเนาะค่ะ ได้ร่วมบุญค่ะ ร่วมบุญมาตลอดบ่ขาดสายนะคะ มีน้อยมีหลายเฮาเฮ็ดได้คือเก่า เพราะว่าแม่ครูพาสร้างไปเรื่อยๆ ค่ะ แดนนรกก็บ่เสร็จง่ายนะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ สร้างไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็ทุบกำแพงทางนี้ออก มันกำแพงดอก อันห้องน้ำเก่าอิหยังเก่า หาลางเทื่อแม่ครูก็สิมีโครงการให้ว่าเฮ็ดเป็นกุฏิแม่ชีนำแด่ คนมาพักเนาะ หามีการมีงานจั่งซี้ล่ะ ให้ว่าเอฟซีสายบุญมาก็บ่มีหม่องพัก เออ เพิ่นสิบ่ได้ไปเช่า ยามมีการมีงานจั่งซี้ก็มีหม่องพักนะคะ เป็นหม่องพักของไทเฮาล่ะ ไปมาจั่งซี้นะคะ มันก็ได้สะดวกสบายเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดโรงครัวอีกเพิ่มอีกเนาะค่ะ ค่ะ เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ สร้างไปเรื่อยๆ อันนี้มือครูเพิ่น สาธุ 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 นะโม ปู่ชีวกา ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่พระคุณ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้าน เจ้าช่อง รับขันปัจจุปัจจัยพร้อมกับนี่ เป็นแขกเป็นเงินเป็นผู้ลูกหลานขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน
นะ นิมนต์ปู่ตา ปู่ชีพะขาว ปู่พุ่ม ปู่บุญคุ้ม ก็คือเจ้าช้างเจ้าป่าเจ้าช่อง สักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ วันนี้วันที่เช้าคือเมื่อเว้น พรุ่งนี้ก็เช้าห้า มื้อฮือก็คือเช้าหก งานส่วนก็หม้อไก่มาแล้ววันนี้ วันที่เช้าคือ อยากมาเจรจากับอีพ่อ คือจังได๋ถึงมีเงินไปจุไปแจกไปร่วมเฮ็ดร่วมทาง ใช้บุญอยู่ทางไกล คันผู้ข้าได้มื้อนี้ผู้ข้าก็สิไปมื้อนี้แหละ อีพ่อขอเร็วๆ นี่ได้บ่ว่าซั่น ขอเร็วๆ นี่บ่าย 1 บ่าย 2 หรือบ่าย 3 ล่ะ มาทันอยู่ดอก พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน เหมารถเหมารามา อีพ่อเอ้ย อยากมีบุญมาฮ่วมสร้างฉลองศาลาการเปรียญ ทำไว้ทำมึงบ่มีโอกาสก็บ่ได้เด้อ ถือว่าบุญหลายทางยาวว่าซั่น ผู้ใดเขาก็อยากมาบวชแม่นบ่ บวชชีพอกชีพราหมณ์ ค้ำกันอยู่นั่นละ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ในเมื่อลูกหลานขอมาพ่อจัดให้ช่วงบ่าย 3 เลย เอาให้มันได้ เอาให้มันไปบ่เสียอีก
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยบุญบารมี เคยสะสมสร้างบุญมา คนเฮาบ่ฮู้จักสะสมสร้างบุญ มีแต่อยากได้ มันก็เป็นไปไม่ได้ บางทีได้ยินก็เอาไม่ได้ บางสิ่งมันบ่แม่นของเจ้าของ มันเอาไปแล้วก็ได้เอาคืนมาคือเก่า มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้น มื้อนี้ อ้าว ลูกหลานขอมาว่าอยากคืออยากสร้างอยากกินอยากทานมาคู่กับว่า ใช้จ่ายมันหลายแสนเด้อ อีพ่อ มันบ่แม่นเงินร้อยเงินพันเด้อ เงินหลายแสน ผู้ข้ารวบรวมมาหลายแสน อีพ่อเฮ็ดจังใดขอเงินได้ อีพ่อขอเงิน อีพ่อใจดี อีพ่อน่ารัก ผู้เด้ น้องพ่อน่ะ ก็เลยว่ากับแม่ครูมื้อเช้านี่ล่ะ เอ้า พ่อก็สิบอกว่าซั่นว่า บอกตัวใดล่ะ อีพ่อเป่ามือบ่มือ มื้อนี้เป่ากับมือคือเก่านั่นล่ะ มือเป่า แล้วแต่บุญไผมันล่ะ ช่วงระยะเวลาใดบอกไม่ได้ เพราะว่ามันออกบ่อยไง มันออกหลายเนาะ ออกหลายเทื่อไหม มื้อนึงออก 100 เทื่อพุ้นน่ะ
ออก 100 เทื่อ
มันระบุบ่ได้เด้ เป็นร้อยพุ้นเด้ มื้อนึง มื้อนึงน่ะ แม่นบ่
ครับปู่
ในเมื่อขอมา อ้าว ประหยัดเงินอยู่ พ่ออยากเอาแค่ช่วงบ่าย 3 เนาะ เอาบ่าย 3 ขึ้นไป จนมาบ่าย 3 ครึ่งแล้วลูกเนาะ บ่าย 3 ครึ่งไปถึงบ่าย 3 ครึ่ง มืออยู่ว่า เรียกจะเป็นเพื่อนพี่น้องไหม ไม่ใช่ จะเป็นเป่าไหม ยังไม่ใช่ เอาอย่างนี้ เอาแค่ๆ บอก ยืม
ครับปู่
คันบ่ได้ก็บ่มีเงินเฮ็ดบุญเด้อ อีพ่อว่าซั่น บ่าย 3 ครึ่ง 16 นั่นแหละ
คือ 16
เออ 16 นั่นแหละเนาะ 16 นาฬิกาเนาะ 16 นาฬิกา 95 นาที ลืม
ครับปู่
เลขออกเด้อ 16 นาฬิกา 95 นาทีนั่นแหละ เอาให้มันเป๊ะเด้อ ลืม เอาให้มันเป๊ะ เอาให้มันได้ เออ เพราะฉะนั้นลูกหลานจะคือจะทางอธิษฐานจิตเอาเด้อลูกเด้อ เอารับขันมา บัด รับขันก่อน ก็คือไปหามาร้าน เออ อันนี้นางปียนุช เออ ปักกะทานะ เออ ช่วยเปิดโชคเปิดลาภไปอีพ่อให้ได้ขาย คือ อ่ะ พ่อจะพินิจพิจารณานะ นางปียนุช ปักกะทานัง ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละ หึงๆ แล้วก็รวยๆ เดี๋ยวจะพินิจพิจารณา มาบัด เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมพารวยหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม ขอร่วมบุญนำแม่ครูวันที่ 26 เด้อ อีพ่อว่าฉัน ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยเด้อลูกเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกัน เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม เออ อ่ะ ผู้ละ 59 กับมือเนาะ ลืมเนาะ
ครับปู่
เออ บ่เป็นหยัง เออ มือน้อยมือหลายบ่ว่ากัน แล้วแต่ใจใช้ศรัทธาไผมัน ผู้ใดคือกับผู้นั้นละได้ ผู้ใดคือดีผู้นั้นละก็ได้ดี ผู้ใดคือชั่วก็ได้ชั่วนั่นแหละ มันสอนคนยากก็คู่มื้อนี้เด้อ
ครับปู่
สอนผู้ใหญ่สอนผู้เฒ่าสอนยากยาก เออ มันยากมันมึนหลาย เอาแล้วแต่สิพิจารณานะลูกนะ อ้าว ให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญ นางออนอนงเคมือ ขอสะสมสร้างบุญวางเมื่อวานนี้ทำเป็นต้น 3,000 วันนี้ ถวายอีพ่อขึ้นจานสัก 200 หน่อยอีพ่อ จะเป็นไงวันนี้จะรอดไหม รอด จะมีลูกค้าเข้าร้านไหม วันนั้นพ่อให้ 17 เอามาเลยอีนางชมบังออน อีพ่ออยากได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อว่าซั่น มื้อนี้ว่าลองเบิ่งดูว่าซั่น เอิ้นแขกเอิ้นคนมาให้ผู้ขาเลย มื้อนี้วันที่ 20 คือนะ เอาเอิ้นแขกเอิ้นคน ให้อีนางชมบังออน ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้มีเงินเนาะ ได้กินได้ทานนำหมู่ เอาจักคน เรียกลูกค้าเอาแค่ 16 นะ เอาแค่ 16 นะ อีนางชมบังออน 16 เอา 16 ก็ดี 19 ก็ดีหมดนั่นแหละ อ่ะ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยนะลูกนะ เอาเจริญเจริญ อีนางชมบังออน อันนี้ของอีนางนั่นเหรอใช่ไหม เออ อ่ะ เพราะเข้มเพิ่นให้บ่มือรับคัดพายออกไปแล้ว ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน มีสุขภาพแข็งแรง ขอคารวะองค์ปู่ท่านเนาะ เอาทำทุกวัน จิตจะได้เบิกบานได้สดชื่น แต่ว่าจะเป็นบ้าได้ก็ไปเต้นแค่จะกระจก โอ้ ของ คือเรื่อง
เตรียมพร้อม
เออ แง่กระจกของเอียงซ้ายเอียงขวา กูเป็นร้ายไปเนาะ กูคือไปเนาะ เอียงใช่ อยากก็ได้ยิ้มเลยยิ้ม
ครับปู่
ยิ้มใส่กระจกลองเบิ่ง เคยหาบ่เนาะ นั่งหนักหน่อยยิ้ม เอียงซ้ายเอียงขวา โอ้โห งามก็นะ อันปากที่แหล่ๆ ก็ลิปสติกมาแหล่ เริ่มทาลิปสติกก็ได้เริ่ม
ครับปู่
แต่คือปากแหล่ๆ แล้วก็ไข้ขึ้น หน้าเคยบูดก็สดชื่นขึ้นนะเริ่ม
ครับปู่
เริ่มมีชีวิตแล้วก็มีชีวามาเริ่ม
ครับ
มาคักมาเนี่ยแต่ว่าเนาะ โอ้ ไข้ขึ้นก็แล้วเพิ่นน่ะ
ปู่บอกมักลูกหลานหน้าตา
เอาบ่มักที่คนผู้หันเนาะ เพิ่นว่าเลยๆ ดำๆ ว่าแฮงบ่ยิ้ม แฮงบ่ยิ้มแก้มแก้มใส เออ แฮงบ่คือกัน มันด่างไปหนา มันถึงมาหนึ่งเขาให้พ่อ พ่อก็เบิ่งอยู่เรื่อยๆ
ครับปู่
ว่าบ่เปิดจะแค่ไว้เขาอวยขางใส่นี่ นั่นคือให้เธอก็ช่องเรื่องว่า ด่างบ่เนาะ มึงน้ำลายโปกใส่ คือยิ้มบ่เนาะ บ่ว่าเออ สังเกตพวกคือหยังได้ยิ้ม พวกมึงคุย บ่ได้กินชูหูแค่ได้ได้ยิ้ม
ครับ
เออ ลูกหลานก็มีแต่ผู้ดีตางาม ลูกบอกว่ามาหาพ่อก็ได้ ก็ใครแค่ เออ ก็ใครแค่คู่คนอยู่ดอก ก็เว้าไปก็ได้ยิ้ม
ครับ